โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สอง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเจ็ด คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โดยมีนางจินจุธาปรีดาทวัฒน์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางนริศราปั้นบุญ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน ในโลกยุค VUCA World โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างรวดเร็ว เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้ ความปลอดภัยถือเป็นนโยบายหลักที่จะทำให้การบริหารโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพในทุกๆด้าน เพราะหัวใจหลักของการศึกษาคือนักเรียน จากการตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยดังกล่าว โรงเรียนวัดหนองปลาไหล จึงสมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักเรียน ผู้ปกครอง ครูและบุคลากรในโรงเรียน ให้ความไว้วางใจในการส่งบุตรหลานมาที่โรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน สอง ส่วน สามสิบสอง รายการดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน รวมไปถึงผู้ปกครอง ได้ถวายความจงรักภักดี และทางโรงเรียนได้จัดทำบ้านของพ่อขึ้น โดยในบ้านของพ่อจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนสำนึกรักในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หนึ่งจุดสอง โรงเรียนวัดหนองปลาไหล มีนโยบายในการยกระดับการศึกษาให้มีคุณภาพ มีความปลอดภัย และได้มาตรฐานสากล ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยทุกห้องเรียน ในแต่ละห้อง จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ติดไว้ และทุกวันในตอนเช้าหลังเคารพธงชาติ สวดมนต์ นักเรียนทุกคนในโรงเรียน จัดท่องค่านิยม สิบสอง ประการ มีการสอดแทรกค่านิยม สิบสอง ประการ ในการเรียนการสอน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี สองจุดหนึ่ง โรงเรียนวัดหนองปลาไหล มีการประชุมร่วมกับภาคีสี่ฝ่าย เพื่อวางแผนกำหนดนโยบายในสถานศึกษา ให้มีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อม มีประกาศนโยบายอย่างชัดเจน และมีการชี้แจงให้ผู้ปกครองนักเรียนทราบ ในวันประชุมผู้ปกครอง สองจุดสอง โรงเรียนวัดหนองปลาไหล มีแผนงานและงบประมาณดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยโรงเรียนมีโครงการสถานศึกษาปลอดภัยที่จัดทำขึ้นในแผนงบประมาณของโรงเรียน และได้ดำเนินงานตามโครงการ สองจุดสาม และ สองจุดสี่ โรงเรียนวัดหนองปลาไหล มีคำสั่งแต่งตั้งให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัย ทั้งในด้านอาคารสถานที่บริเวณโรงเรียน และนักเรียนอย่างชัดเจน มีคำสั่งให้คณะครูรับผิดชอบเวรประจำวันทุกวัน มีครูมาดูแลเวรในช่วงวันหยุดทั้งกลางวันและกลางคืน สองจุดห้า โรงเรียนมีกฎระเบียบ คู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยของสถานศึกษา เช่น คู่มือโรงเรียนปลอดอัคคีภัย คู่มือการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียน คู่มือด้านอาหารและการใช้ยา สองจุดหก และ สองจุดเจ็ด ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนทุกคนในโรงเรียนวัดหนองปลาไหล ได้เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น เข้าร่วมอบรมฝึกซ้อมอพยพหนีไฟและการดับเพลิง อบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น อบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานโดยการทำ ซี พี อาร์ สองจุดแปด โรงเรียนวัดหนองปลาไหล มีโครงการที่ส่งเสริมรักษาสิ่งแวดล้อม และความสะอาดในโรงเรียนได้แก่ โครงการธนาคารขยะ เพื่อสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนในการคัดแยกขยะตามหลัก สาม อาร์ คือ Reduce Reuse Recycle สองจุดเก้า โรงเรียนวัดหนองปลาไหลมีการกำกับดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเข้มงวด โดยการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่เวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการซ่อมแซมสถานที่ที่ชำรุด ตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ก่อนเปิดภาคเรียนทุกครั้ง สองจุดสิบ มีห้องสำหรับเก็บเครื่องมือ อุปกรณ์งานช่างต่างๆ เป็นหมวดหมู่ มีกุญแจล็อกห้อง เพื่อป้องกันนักเรียนหยิบมาเล่น มีการดูแลรักษาความสะอาดอยู่เป็นประจำ สองจุดสิบเอ็ด โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว โดยการต่อสายดินที่มีประสิทธิภาพ และมีการตรวจสอบจากช่างไฟเป็นระยะ มีสวิตช์ตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ สองจุดสิบสอง โรงเรียนมีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีถังดับเพลิงติดทุกอาคารเรียน และมีการตรวจสอบถังดับเพลิงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการตรวจสอบและซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ส สองจุดสิบสาม โรงเรียนวัดหนองปลาไหลมีแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน สองจุดสิบสี่ คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนมีการฝึกซ้อมอบรมดับเพลิงเบื้องต้นเป็นประจำทุกปี สองจุดสิบห้า คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนมีการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟจากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างเป็นประจำทุกปี สองจุดสิบหก โรงเรียนวัดหนองปลาไหลได้จัดทำแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษาเช่น แผนเผชิญเหตุและการเฝ้าระวังติดตามการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา นโยบายพาน้องกลับสู่ห้องเรียน มาตรการในการดูแลจัดระบบยานพาหนะรถรับส่งนักเรียน สองจุดสิบเจ็ด นอกจากนี้โรงเรียนมีห้องพยาบาลและอุปกรณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพียงพอกับจำนวนนักเรียน มีครูดูแลอยู่ประจำห้องพยาบาล มีแบบบันทึกประจำวันของผู้เข้ารับบริการ มีการเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ มีแบบบันทึกทะเบียนยา บันทึกชนิดยาและวันหมดอายุเพื่อให้ผู้มารับบริการปลอดภัยในการใช้ยามากที่สุด สองจุดสิบแปด โรงเรียนมีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดและโรคติดต่อโดยการให้ความรู้หน้าเสาธง จัดบอร์ดตามอาคารเรียน เสียงตามสายช่วงพักกลางวัน มีเครื่องวัดอุณหภูมิ มีแอลกอฮอล์ล้างมือหน้าห้องเรียนทุกห้อง และหน้าอาคารเรียน มีการพ่นยากันยุงทุกภาคเรียน สองจุดสิบเก้า ทางโรงเรียนมีอ่างล้างมือที่เพียงพอกับจำนวนนักเรียนไว้หน้าอาคารเรียน มีห้องสุขาแยกชายหญิง ทั้งของนักเรียนอนุบาล ประถมและมัธยม สองจุดยี่สิบ มีเครื่องกรองน้ำดื่มทุกอาคารเรียนและทำการตรวจสอบความสะอาดทุกภาคเรียน สองจุดยี่สิบเอ็ด โรงอาหารสะอาดถูกสุขลักษณะ บริเวณพื้นที่ทำอาหารสะอาด แม่ครัวแต่งกายถูกต้องตามสุขลักษณะ อาหารห้าหมู่ถูกหลักโภชนาการ สองจุดยี่สิบสอง โรงเรียนวัดหนองปลาไหล จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีต้นไม้ที่ร่มรื่นเหมาะแก่การเรียนรู้ สองจุดยี่สิบสาม นอกจากนี้ ภายในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ มีมาตรการเพื่อรักษาความปลอดภัยอย่างชัดเจน มีกฎการใช้ห้อง การใช้สารเคมี อุปกรณ์การเก็บสารเคมีที่มีฝาปิด มีการปิดฉลากสารเคมี และมีวิธีบอกการใช้ มีคู่มือการปฏิบัติงานและป้ายเตือน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน สองจุดยี่สิบสี่ โรงเรียนวัดหนองปลาไหลสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชน ผู้ปกครองและหน่วยงานภาครัฐและองค์กรต่างๆ โดยการทำกิจกรรมร่วมกันจาก เฟซบุ๊ก และตู้เสมารักษ์ออนไลน์ และได้นำข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนมาปรับปรุงแก้ไขในเรื่องต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สอง องจุดยี่สิบห้า โรงเรียนวัดหนองปลาไหลทำประกันอุบัติเหตุกับบริษัทประกันสยามสมายให้กับคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนทุกคนเพื่อจะได้คุ้มครองในกรณีมีเหตุฉุกเฉินและทางโรงเรียนมีครูที่รับผิดชอบร่วมกับบริษัทประกันภัยจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุอย่างเป็นระบบ สองจุดยี่สิบหก โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้นักเรียนในด้านต่างๆให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนและบริบทของโรงเรียน สองจุดยี่สิบเจ็ด นักเรียนโรงเรียนวัดหนองปลาไหลสามารถศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานด้านความปลอดภัยได้ด้วยตนเองที่ห้องสมุดภายในโรงเรียนและห้องคอมพิวเตอร์เพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากอันตรายรอบด้าน สองจุดยี่สิบแปด โรงเรียนวัดหนองปลาไหลมีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางทุกๆการเปิดภาคเรียนจะดำเนินการประชุมคนขับรถรับส่งมีการตรวจสอบสภาพรถรับส่งให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยคนขับรถมีใบอนุญาตขับขี่ สองจุดยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนและหน่วยงานอื่นๆเพื่อมาสร้างความปลอดภัยในทุกๆด้านเช่นหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาอบรมในเรื่องการอพยพหนีไฟการดับเพลิงเบื้องต้นอนามัยด่านช้างมาตรวจสุขภาพฟันของนักเรียนและให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารและยาตำรวจจากสถานีอำเภอบรรพตพิสัยมาตรวจสารเสพติดจากนักเรียนกลุ่มเสี่ยง สองจุดสามศูนย์ โรงเรียนวัดหนองปลาไหลได้มีการจัดตั้งชุมนุมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาคือ หนึ่ง คลินิก Good Youth Club คลินิกเสมารักษ์ สอง ชุมนุมสภานักเรียน สาม ชุมนุมอย.น้อย สี่ ชุมนุมธนาคารขยะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนได้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย จนได้รับเกียรติบัตรดีเด่น สี่ ปีซ้อน จึงเป็นข้อสรุปได้ว่าโรงเรียนวัดหนองปลาไหลมีความมุ่งมั่นในนโยบายด้านความปลอดภัยมาโดยตลอด เพราะโรงเรียนคือบ้านหลังที่สอง โรงเรียนจึงต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เพื่อเป็นบ้านที่ทำให้พวกเขาเติบโตได้อย่างที่ควรจะเป็น